ด้วยนะครับ
นะครับ
ก็อยู่ในงานนี่แหละครับก็เป็นลูกหลานชาวมอญของ
วันผู้สูงอายุนะครับ นี่
ชุมชนวัดท่าหินช้างนะครับ
มีขนมนะมี
ผู้การกุศลนะครับพลตำรวจตรีเอกวุฒิเสน่ห์พร
กับมีข้าวมีอาหารนะมาเลี้ยงผู้สูงอายุนะครับ
น้องเดี่ยวเวิร์กพอยต์สมัย
ตำบลสลุยนะครับ
ชื่อเอกวิทย์เสน่ห์พรดนตรีนะครับ1 2 3 4 ชุดแรกนี่ 8 คนเลย
อาบน้ำพระนะครับแล้วก็ จัดเลี้ยงนะผู้สูงอายุนะครับ
เชิญเลยนะครับ
นายกโต้งนะวดุสิตนะสจเรือนภูกลางนะครับแล้วก็นายกเอกนะครับนายกอบต.สลุย
ต่อเลยครับต่อเลย เอาเดินเรื่อยๆครับไม่ต้อง
มีของขวัญนะครับสำหรับผู้สูงอายุ
เดินไปครับเดินอันหนึ่งนะครับ อยู่ในทุกคนนะครับยาวไปครับด้านหน้าเลย ยาวไปครับยาว
สาวมอญนะ กินข้าวแช่แลสาวมอญนะครับนี่ แลสาวมอญนะ
เขา จะ ฉลาดจริงแล้ว
มาลองชิมข้าวแช่ใช่ไหมข้าวแช่ใช่ไหม
ห้ามดึงผมนะเมื่อกี้ ครับ เมื่อกี้เห็นดึงผมนะด้วย
ก็นี่กับสาวมอญนะดูกล้องด้วยนะกล้องตรงไหม นี่ ไหนบอกมากิน ข้าวแช่
เสร็จจากนี้นะครับก็ออกมารำวงกันทุกท่านเลยนะครับ
แช่อะไรข้าวแช่น้ำใช่ไหม
และเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดเก้าอี้เพื่อที่จะ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ
วิธีกินข้าวแช่นะครับอ้าวนี่
แต่งให้สวยแต่งให้สวย
วิธีการกินข้าวแช่แช่นะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนะครับเต็มที่ไปเลยเอาคือนั่งก่อนเดี๋ยวเราจะเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าคู่ไหนจะสวยกว่า
มีข้าวแช่ แล้วก็มีกับหลายๆอย่าง จะต้องเอากับ ขึ้นมาเพื่อใส่ในช้อนของเราที่เรากิน เรากินกลับเข้าไปแล้วเราก็ตักข้าวแช่ตามเข้าไป แล้วก็นำกลับมาก็ใส่ในช้อนเราแล้วก็กินกลับเข้าไปแล้วกินข้าวแช่ตามเข้าไป
ตกใจเลยครับ ดูอะไร
นั่นคือวิธีกินที่ถูกต้อง
เอาตัก
แต่จริงๆแล้วมันจะใส่ในนี้ไม่ได้นะมันต้องในนี้เอาไปกินเองไม่เป็นไรใช่ไหม
พอเปิดตาขึ้นมาสไปเดอร์แมน
ครับ นี่สาวมอญนะครับสาวมอญแม่เหมย
แต่
<laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ช้อน
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวไปชิมข้าวแช่กัน มาครับชิมข้าวแช่ด้วยกันนี่ ครั้งแรกนะ
ครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะครับว่า คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่นะครับ
กินกับ
สำหรับช่างภาพนะตอนนี้เป็นภาพประทับใจมาถ่ายรูปได้นะครับเก็บไว้คู่ที่หนึ่งหมู่เจ็ดกับหมู่สองนะครับคู่ที่สอง
ผักกาด
หมู่สองคู่ที่สองหมู่สอง หมู่สามนะครับ หมู่สอง หมู่หนึ่ง หมู่สามโอเค อ่ะใครว่า
อร่อยครับ
คู่ที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งครับ
ข้าวแช่นะสาวมอญ อร่อยมาก
ได้ไหมได้ไหม
มาครับทานด้วยกัน
ครับมาเลยครับมาเลยครับเดี๋ยวจะผู้สูงอายุเดี๋ยวเตะปีครับเอาฝั่งนู้นหลบเลยนะครับเดี๋ยว
สาวๆนะ
นะครับหลบเลย เตะด้านนู้นอ่ะด้านนี้ด้านนี้
ครูเด็กเล็กนะครู อนุบาลครูอนุบาลครูศูนย์เด็กเล็กนะครับ นี่นะครับทีมงานอบต.สลุยนะครับ ส่งน้ำพระนะครับ ส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำนี่นะ สาวสวยนะครับ นี่สาวมอน้อยสวยไหมนี่ สวัสดีค่ะ นี่
เดี๋ยว ทุกท่านเดี๋ยวเปิดเพลงให้ลุกขึ้นลำวงเลยครับ มาเลยครับมาเลย
มันจะได้
เดี๋ยวตอนนี้พระกำลังเดินทางมานะครับ
นี่นะกำนันตำบลสลุยนะครับ นี่นะสาวมอญนะสาวมอญ นี่นะครับเป็น พิธีสรงน้ำพระนะครับสรงน้ำพระ นะครับ กาแฟมากินด้วยนะนี่เอาไว้น้องก็ชิมด้วย
มันลดมือ
นอนนะครับ
วางที่เอาขึ้นแล้วปวด ไม่ทัน คนอื่นว่าไม่เป็นไร
จงง่ายนะครับคนนิดหน่อยก็ละลายหมด ครับ ร่อยไหม กินฟรอง รดน้ำคนแก่ รดน้ำผู้สูงอายุ รดน้ำผู้สูงอายุ
เดี๋ยว ลดเสียงเพลงสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้พระท่านให้พรสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็
ผู้ใหญ่พรนะ